ชาวรัสเซียจำนวนมากเข้าร่วมการประท้วงต่อต้านการครองอำนาจอย่างยาวนานของนายวลาดิเมียร์ปูติน นายกรัฐมนตรีและอดีตประธานาธิบดีของรัสเซีย ที่จัตุรัสโบโลนยาในกรุงมอสโก โดยกลุ่มผู้ประท้วงต้องการให้นายปูตินยุติการครองอำนาจในรัสเซีย รวมไปถึงเรียกร้องให้มีการจัดตั้งการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาใหม่ เนื่องจากหลายฝ่ายเชื่อว่าพรรคยูไนเต็ดรัสเซีย ซึ่งนำโดยนายปูตินทุจริตการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรที่จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตำรวจรายงานด้วยนะคะว่ามีจำนวนผู้ประท้วงในกรุงมอสโกเพียง สองหมื่นห้าพัน คน ในขณะที่ผู้จัดงานเปิดเผยว่าน่าจะมีผู้ประท้วงมากกว่า หกหมื่น คน โดยการชุมนุมประท้วงในครั้งนี้ ถือเป็นการชุมนุมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศรัสเซีย นับตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียต และยังมีการชุมนุมประท้วงพร้อมกันในเมืองอื่นๆของประเทศรัสเซีย เช่นวลาดิวอสต็อก คานิรินแกน และเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก รวมไปถึงหน้าสถานทูตรัสเซียในกรุงเบอร์ลินของเยอรมนีอีกด้วย ด้านนายคอนสแตนตินโคยาชยอฟ สมาชิกรัฐสภาพรรคยูไนเต็ดรัสเซีย ซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนของพรรครับมือกับการชุมนุมที่เกิดขึ้น ทางพรรคเคารพผู้ที่ออกมาประท้วงในครั้งนี้ แต่จะไม่เจรจากับกลุ่มผู้จัดการประท้วง เพราะกลุ่มผู้ประท้วงไม่ใช่พรรคการเมือง ทั้งนี้ผลการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พบว่าพรรคยูไนเต็ดรัสเซียเสียที่นั่งที่มีอยู่เดิมไปถึง เจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่ง ทำให้ขณะนี้พรรคยูไนเต็ดรัสเซียของนายวลาดิเมียร์ปูติน มีเสียงเกินครึ่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น